ทางออกเลยก็ต้องเปลี่ยนรัฐบาลนะสำหรับผมน่าจะแบบพูดตรงๆนะนักดนตรีหลายๆคนก็ต้องขายเครื่องดนตรีเพื่อเอาไปกินแล้วผมมาตั้ง goal ไว้กับทีมทั้งหมดก็คือเราจะ go global หรือ worldwide ให้ได้อะไรเงี้ยผมว่าอนาคต YUPP มันต้องไปตรงนั้นได้แน่นอน
สิ่งที่ Side by Side มุ่งนำเสนอ ไม่ใช่เพียงการบอกว่าเรากำลังเผชิญวิกฤตอะไรอยู่ หากแต่เป็นการหยิบยกประเด็นในสังคมมาพูดคุย เปิดใจรับฟังความเห็นจากผู้คนหลายกลุ่ม ถ่ายทอดเรื่องราวที่ได้ประสบพบเจอในแง่มุมที่น่าสนใจ เจ็บ เล่าถึงความเสียหายผลกระทบต่างๆ จากวิกฤตหรือปัญหาที่เผชิญ ตาย เล่าถึงอคติ บทเรียน ความคิดตกรุ่นที่ไม่ได้ไปต่อกับชีวิตในวันข้างหน้า แก่ กล้า เล่าถึงการฝึกฝนพัฒนาตนเอง ลองพยายามทำสิ่งใหม่ๆ เกิด เล่าถึงการค้นพบทางออก ทางเลือกใหม่ของชีวิต บทเรียนที่ได้ขบคิด จากเรื่องราวที่ล้มลุกคลุกคลาน อาจจะเป็นไฟนำทางสู่การริเริ่มทำสิ่งใหม่ หรืออย่างน้อยก็ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันให้เราได้มีจุดยืนที่แข็งแกร่งขึ้น เติบโตขึ้น และพร้อมฮึดสู้อีกครั้ง
Dito, I won't, I won't put a trust in a bitch, ayy. Always with my clique, ayy. Last time that I seen her, seen her on a ninja dick, ayy. Man, I'm with my shit, ayy. มือลบออกไปดิพวกกูนับแต่แบงค์พันทำสาวๆคันเธอมาหา
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณต้านะครับ เป็นผู้บริหารค่าย YUPP นะครับ จะพูดเลยว่า YUPP เนี่ยเป็นค่ายเพลงแรปที่มาจาก Rap is Now ก็จริงๆ วันนี้อยากจะมานั่งพูดคุยกับคุณต้า เพราะว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา สถานการณ์เอยอะไรต่าง ๆ ที่ผมคิดว่ามันอยากมานั่งเปิดใจคุยกัน อยากมานั่งฟังประสบการณ์ของคุณต้า แล้วก็ probe your brain นิดนึงอะว่าที่ผ่านมามันมีการแก้ปัญหายังไงบ้างและทำยังไง
Open your leg like a pair of chopsticks. Mm. Stomp on that brain if you finna talk shit. Uh.
จริงๆ คือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยธุรกิจบันเทิงเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เหมือนเป็น priority สุดท้ายของการแบบ unlock หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทุกคนก็ต้องแบบอดทนก็ต้องเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็กระทบมากๆครับเพราะว่าเราเลี้ยงดูบริษัทหรือค่ายแล้วก็ศิลปินด้วยแบบงาน showbiz หรืออะไรที่แบบถ้าสมมุติว่าเรายังแก้ไขปัญหาโควิดได้ไม่ดีพอมันก็จะถูกเลื่อนในการ unlock ปลดล็อกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับสุดท้ายแล้วทุกคนก็แย่ครับ <laughs> ในวงการ entertainment ครับ
Ay, man, I'm with my shit, ay, มือลบออกไปดิพวกกูนับแต่แบงค์พันทำสาวๆคัน
จะเป็นแบบเล่นผับเล่น festival อย่างนี้ใช่ไหมที่เราเรียกว่า showbiz ซึ่งอันนั้นน่ะมันเป็นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่มันควรเป็น income ที่เอามาสร้างค่ายต่อนะจริงๆจริงๆ YUPP ก็จะมีอีกขาหนึ่งเป็นขา commercial ครับก็คืองานโฆษณาต่างๆงาน tie-in งานพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยครับ YUPP ก็จะมีศิลปินที่สามารถทำงานแบบนี้ได้เรื่อยๆแต่ว่าก็จะมีอีกหลายศิลปินที่ก็ไม่ได้มีงานอย่างนี้มาบ่อยๆซึ่งเขาก็ต้องอาศัยพวกแบบ showbiz การเล่นสดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทีนี้ revenue มันก็หายไปแบบเกินครึ่ง
คิดยังไงกับรัฐบาลแล้วการบริหารจัดการของรัฐบาล
เขาไม่ได้ใส่ใจ คนที่เป็นคนกลางคืน
อืม
อ่าเป็นคนที่ทำ entertainment คนที่ทำงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยคนที่ทำงานกลางคืนน่ะจะได้รับการแบบ treat เป็นแบบ priority สุดท้ายตลอด เขาไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งมีทั้งกลางวันกลางคืนไง คนกลางคืนก็ช่วย
อืม
run เศรษฐกิจเหมือนกัน
อืม
ทีเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าโดนทอดทิ้งนะ แบบอย่างที่แบบทุกคนเรียกร้องกันอยู่ศิลปินเรียกร้องกันอยู่ นักดนตรีหลาย ๆ คนก็ต้องขายเครื่องดนตรีเพื่อเอาไปกินแล้ว
อืม
และเวลาที่เขากลับมาเขาจะเอาเงินที่ไหนกลับมาซื้อเครื่องดนตรีอีกซึ่งมันแบบมันยากมากครับตอนนี้
คิดว่าณตอนนี้ทางออกที่ดีที่สุดควรเป็นอะไร
ทางออกเลยก็ต้องเปลี่ยนรัฐบาลนะสำหรับผมนะจะแบบพูดตรงๆนะ แต่จริงๆ เราควรได้คนที่สามารถ management
อ่าฮะ
กับ crisis แบบนี้ได้ดี เพราะไม่งั้นผมว่ามันมันช่วยอะไรไม่ได้เลยครับ ก็คือมันเหมือนมันไม่ได้เป็นเรื่องนู่นนี่ที่ใหญ่โตเลยนะ
อืม
แค่ถ้าคุณบริหารไม่ได้ก็เอาคนอื่นมาลองบริหารแทนดูแค่นั้นเอง ไม่ได้มีเรื่องมากกว่านั้นเลยจริง ๆ แล้วนั่นแหละครับ ผมว่าดีที่สุดก็คือเปลี่ยนคนมาทำดูเปลี่ยนคนมาแก้ปัญหาดู
เดี๋ยวจะโดนโป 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 เดี๋ยวจะโดนโป
ผมเชื่อว่าโควิดเนี่ยมันสร้างอุปสรรคเนาะให้กับทุกคน แต่ก็มีหลายคนที่เจอโอกาสเช่นกัน มีโอกาสไหมครับที่ได้เจอจากโควิด
ตอนนั้นพอมันมีเงินมันมีงานมาเยอะๆเราอาจจะแบบไหลไปตามนั้นอะไรเงี้ยพอโควิดมันก็แบบเฮ้ยทำให้เรามาต้องแบบ organize องค์กรใหม่ทำให้เราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีการลงทุนอย่างอื่น <laughs> มากกว่าลงทุนแค่แบบ Music Business แล้วนะ เราเริ่มหาช่องทางใหม่ๆ เพื่อให้มันแบบเอามา balance กันอะไรเงี้ยครับ อย่างกระแส Cryptocurrency เอ็น เอฟ ที หรืออตอนนี้เป็น Metaverse หรืออะไรเงี้ยมันมันช่วยให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีช่องทางในการหา income ใหม่ๆได้แล้ว โดยที่แบบเออโอเค ถ้ามันเล่นไม่ได้ หรือประเทศมันจะเปิดปิดไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเฮ้ยเราสามารถหา income เข้าค่ายได้ยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
น้องๆที่เขาเพิ่งเริ่มใหม่อย่างเงี้ยครับมีวิธีบริหารจัดการน้องๆเขาอย่างไงบ้างครับ
จริงๆ YUPP อะคุยกันแบบพี่น้องอยู่แล้วครับ เราแบบสนิทกันกับศิลปินอยู่แล้ว ก็ตอนนี้คือคุณตั้งใจทำผลงานไว้ อย่าไปซีเรียสมาก ตอนนี้ถ้าไม่มีงานเราก็ support เขาเป็นเดือนเงินเดือนก็ได้ เข้าใจไหมถ้าเราแบบทำงานร่วมกันแล้วอีกคนแบบหิวอะงานไม่ดีอยู่แล้ว ยังไงหน้าที่ค่ายมันคือการแบบ support ทุกคนอยู่แล้วครับ
คุณต้ามอง identity ของ rap หรือ rap as an form of expression ในสังคมไทยอย่างไรบ้างครับบริบทของ rap ในสังคมไทยอะ
ที่ผมทำ Rap Is Now มานะครับ คนที่โดนกดทับมาตลอดอ่ะเขาอะเป็นคนหมู่มากในประเทศนี้เลยครับแรปมันเลยบูมได้สำหรับผมนะ เพราะว่ามันได้พูดในสิ่งที่อยากพูดจริง ๆ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเพลงแรปมันดูก้าวร้าว โหมันฟังแบบฟังไม่ได้เลยนะ ถ้าแบบว่าคุณไม่ได้รู้จักมันมาก่อน อาจจะแบบบางคนอาจจะฟังไม่ได้เลย อันนี้พูดใน scene ของ Underground นะครับ แต่จริงๆมันคือเรื่องจริงที่เขาอยากเล่าให้ฟังว่าเขาโดนมาจริงๆเหมือน ก็เลยแรปสำหรับผมก็คือแบบยังไงผมทำ YUPP ที่มันจะดูแบบ mass ขึ้นหรืออะไรผมก็ยังฟัง underground อยู่ดี เพราะ underground ก็ให้อะไรที่มันแบบจริงมากๆสำหรับผมเหมือนกัน
คิดว่าแรปสามารถนำมาใช้ขับเคลื่อนประเทศของบ้านเราได้ไหม
มีหลายประเทศครับที่ที่เขาใช้แรปในการแบบ express เรื่องแบบความไม่เท่าเทียมหรือ freedom อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าแรปมันขับเคลื่อนอยู่แล้ว อย่างเพลงประเทศกูมีอย่างเงี้ยมันขับเคลื่อนมากๆเลยนะ มันขับเคลื่อนให้คนรุ่นใหม่สามารถกล้าที่จะแบบ
อืม
critic อะไรที่มันแบบดูเป็นปัญหาที่ไม่กล้าพูดหรือพูดได้ยาก
อืม
ผมว่าประเทศกูมีก็อาจจะแบบเฮ้ยจุดประเด็นได้ว่าแบบเยาวชนหรือคนรุ่นใหม่หรือคนในประเทศนี้ควรที่จะ critic ได้ในหลาย ๆ เรื่องของปัญหาของสังคมไทย
I'm about that bang and cash out.
กลายเป็นว่าศิลปินที่มีอยู่ใน generation แรกอะแรปเก่งทุกคน ก็เลยดูเป็นค่ายเพลงแรปแต่ตอนนี้เรามีรับน้องๆ ใหม่ๆ เข้ามาแล้วครับ ก็อย่างป้ายนี้ก็คือยังยับ เราทำเป็นแคมเปญออดิชั่นเลยครับ มีคนส่งประมาณพันกว่าคน
อืม
ตอนนี้ได้ เจ็ด คนสุดท้ายเป็น trainee ก็ไม่ได้แรปจ๋าเหมือนเดิม
อ่า
ก็จะเป็นแบบสาย vocal สาย melodic อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็จะมีความ อาร์ แอนด์ บี Soul Pop มากขึ้น
Follow. M O B, that's the motto. I get big checks like the lotto.
YUPP อะมันดูสนุกมันดู fun มันอะไรเงี้ยแต่สุดท้าย attitude ของมันเวลาทำอะไรออกไปอะไรเงี้ยครับหรือศิลปินเราปล่อยให้เขาดูเป็นตัวของตัวเองขนาดไหน ที่มันไม่รู้สึกเป็นการ set up ขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยสำคัญที่ในปัจจุบันคนสามารถเลือกฟังศิลปินได้ทั่วโลกจริง
อืม
ๆ แล้วอ่ะทำไมเขายังจะมาชอบเราอยู่ ก็คือความเป็นตัวของตัวเองสำคัญครับ ผมไม่เคยแบบ set up ว่าแบบเฮ้ยคุณต้องเหมือนคนนี้นะ หรือแนวเพลงคุณต้องเหมือนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณฟังอะไรคุณชอบอะไรก็คือทำออกมาอย่างนั้นเลย จะไม่ได้ไป role model เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าศิลปินเราทุกคนน่ะต้องแต่งเพลงเองด้วยครับ มันจะค่อนข้างผลงานออกมาเป็นตัวของตัวเองจริง ๆ เพราะว่าเขาแต่งเองและร้องเองดีไซน์ทุกอย่างกับเพลง
Me and the money companions, got it protecting it's dancing. The
การที่แบบเฮ้ยเราเห็นเขา day one เนี่ยวันเนี้ยเฮ้ยเขาไปอยู่จุดนี้เขาโตขึ้นสำหรับผมอะความดังอะไม่เท่ากับว่าเขามี attitude ที่โตขึ้นขนาดไหนนะ ผมอะรู้สึกว่า attitude เนี่ยสำคัญที่สุดละมันพาเขาไปในอนาคตได้อีกไกล คือถ้า attitude มาแล้วแบบเฮ้ยเขา open เขาแบบทำงานแล้วเขา joy เขา respect คนทำงานด้วย เขาก็น่าจะไปได้ไกล แต่ถ้าเขาดังแล้วเขาเห็นแค่ตัวเองอย่างเงี้ยอืมก็ไม่แน่นะ
ทีนี้เมื่อกี้คุณต้าบอกว่าเงินทุนแน่นอนค่ายก็ต้องมีต้นทุนมีกำไรที่จะมาเลี้ยงเด็กในค่ายเนาะเงินทุนของค่ายเพลง YUPP เองเนี่ยเป็นยังไง
โชคดีมากที่เรามีงาน commercial ครับ ก็จะทำให้เราแบบ survival ได้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเราอยากหา partner ที่ทำให้องค์กรเรามันไปต่อได้อยู่ดีครับ จะบอกเลยว่าธุรกิจค่ายเพลง ถ้าทำแบบในสเกลที่ YUPP ทำอ่ะก็ใช้เงินเยอะแล้วนะ
อืม
แบบยังไม่ต้องเป็นค่ายใหญ่ด้วยซ้ำจริงๆ YUPP เปิดมา สาม ปีเองครับ ก็ยังเป็นน้องใหม่มากๆอะไรเงี้ยแต่ก็จะเห็นเลยว่าการลงทุนต่างๆเนี่ยมันใช้เงินเยอะจริงๆจากภาพที่เราเห็นมา
อืม ครับ อืม
การทำ เอ็ม วี การทำ production ต่างๆ การจัดงานอีเวนต์ของ YUPP อะไรเงี้ยก็ทีมเราเป็นคนแบบสายภาพอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะแบบเน้นมากอะไรเงี้ยครับ
อืมคุณต้ามีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของบ้านเมืองเรา
สุดท้ายก็ต้องรอคน generation นี้ขึ้นไปบริหารครับ ซึ่งมันก็จะต้องฝ่าฟันอะไรอีกเยอะ แต่ว่าสุดท้ายผมเชื่อใน generation นี้สุดๆเลย
ตอบมานะอนาคตของวงการแรปในประเทศเรา
สุดท้ายคนที่เป็นตัวของตัวเอง และคนที่สู้อยู่ ยังไงก็ไม่ตาย ก็ดูอย่างพี่ก๊อฟ F Hero อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ survival แล้วตอนนี้เขาก็มีค่ายด้วย ตอนนี้เขา collaboration กับต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาอยู่ตั้งแต่แบบยุคบุกเบิกด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ยังอยู่ได้เนี่ย
อืม อืม อนาคตของยับ
ผมมาตั้ง goal ไว้กับทีมทั้งหมดก็คือเราจะ go global หรือ worldwide ให้ได้อะไรเงี้ย สุดท้ายผมว่าอนาคต YUPP มันต้องไปตรงนั้นได้แน่นอน
อืม
ในความเชื่อผม เพราะว่าผมเชื่อศิลปินที่ผมมีอยู่
อืม
มันจะเป็นยังไงเราก็ต้องแบบหาทางทำมันไปให้ได้อะไรเงี้ย
อยากจะฝากอะไรกับแฟนเพลงแรปครับ
ยังไงทีม YUPP อ่ะไม่หยุดที่จะหาอะไรมาให้คุณแบบเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว แล้วก็อยากให้ support ศิลปินทุกคนครับ เพราะว่าเรา select มาแล้วแหละว่าแบบเขาเจ๋งจริง ก็คือ support กันไปเรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณมาตลอด สาม ปีที่สนับสนุนมา ไม่งั้นก็ไม่มีวันนี้จริงๆนะครับ ศิลปินและทีม YUPP แบบขอบคุณทุกคนมากครับ